คำศัพท์ในหัวข้อเรื่อง Object Oriented Programming หรือที่เรียกสั้นๆว่า OOP ที่ใช้ในภาษา Python มีดังนี้ 1. Procedural Programming เป็นสไตล์การเขียนโปรแกรมที่พยายามแก้ปัญหาผ่านการเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆ เพื่อทำงานตามลำดับ Object Oriented Programming เป็นสไตล์การเขียนโปรแกรมที่จัดการข้อมูลและฟังก์ชันภายในหน่วยเดียวกัน ซึ่งเรียกว่า Object โดยจะมีคลาสเป็นแม่แบบในการสร้าง Object นั้น Class เป็นแบบจำลองหรือแม่แบบที่ใช้ในการสร้าง Object โดยจะกำหนดว่าค่า Object นั้นๆ จะมีคุณสมบัติและฟังก์ชันอะไรบ้าง Object เป็นตัวแทนของคลาสที่สร้างขึ้น ซึ่งเป็นการแสดงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากคลาสนั้น เช่นถ้าคลาสคือรถยนต์ Object จะเป็นรถยนต์ 1 คัน Attribute เป็นตัวแปรที่เก็บข้อมูลภายในคลาส เช่นถ้าคลาสรถยนต์มี Attribute ชื่อสี ค่าของสีคือข้อมูลที่เก็บอยู่ใน Object ของรถแต่ละคัน Constructor เป็นฟังก์ชันที่เรียกใช้โดยอัตโนมัติเมื่อสร้าง Object ใหม่ ซึ่งใช้เพื่อกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับ Attribute ของ Object นั้น Instantiate การสร้าง Object หรือ Instance จากคลาสหนึ่งๆ เช่นการสร้างรถยนต์ 1 คันจากคลาสรถยนต์ Method ฟังก์ชันที่ถูกกำหนดไว้ในคลาสและสามารถเรียกใช้งานผ่าน Object ของคลาสนั้นๆ เช่นฟังก์ชันที่ใช้เพื่อ start รถยนต์ในคลาส เช่นรถยนต์